สวัสดีครับ ได้เวลากลับมาพบกันอีกครั้งกับ Nomi Review แน่นอนว่ากลับมาเจอกันแบบนี้ก็ต้องมีของมา review กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับของที่จะเอามา review กันให้ดูในวันนี้ก็คือแต้มๆนี่เลยก็เป็น LOL Surprise นั่นเองนะครับ เป็นรุ่น LOL Boys นั่นเองแต่ว่าตัวนี้จะเป็นซีรีส์ที่ 2 นะครับของ LOL Boys นั่นเองก็คือครั้งที่แล้วเราเคยเอา LOL Boys ที่เป็นน้องผู้ชายเนี่ยมาแกะ review กันให้ดูกันรอบหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็น ถือว่าเป็นซีรีส์ที่2เนาะที่ออกมาให้สะสมกันอีกเช่นเคยนะ <laughs> เรียกว่าช่วงนี้นี่มี LOL มา review กันให้ดูแบบต่อเนื่องเลยทีเดียวอย่างที่บอกว่า เขาเนี่ยทำออกมาเป็นเซอร์ไพรส์นะหลายๆชั้นให้เราได้ดูกันแน่นอนว่าใครที่ ชอบสะสมหรือว่าอาจจะเป็นน้องๆหนูๆที่ชอบเล่นเนี่ยแน่นอนว่าถูกใจไม่น้อยทีเดียวซึ่งโนมิก็จะเป็นหนึ่งในนั้นนะครับตอนนี้ก็เรียกว่ามีคอลเลกชันเนี่ยออกมาแบบ มีเพื่อนๆออกมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับสำหรับรุ่นLOL Boys รุ่นนี้นะครับอันนี้ก็คือ ลูกบอลก็จะเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับก็บ่งบอกถึงแบบแมนๆเนาะสีแมนๆก็เป็นสีแบบน้ำเงินเข้มๆอย่างนี้ส่วนลาย LOL ข้างหน้านะครับก็คือจะเป็นรูปน้องผู้ชายผมเป็นแบบสีๆแบบนี้ต้องบอกว่าชุดเนี่ยเป็นอะไรที่ แซ่บมากๆเลยนะเป็นหนุ่มแซ่บเนาะสำหรับ เซอร์ไพรส์ที่ให้มานะครับก็จะเป็น7เซอร์ไพรส์ด้วยกันนะครับ แล้วก็ อันนี้ต้องบอกว่าได้มาเนี่ยก็ ในราคา 595 บาทนั่นเองก็อาจจะสำหรับใครที่เล่น LOL หรือว่าอยากจะได้ LOL มาสะสมเนี่ยก็สามารถไปหาซื้อกันได้แล้วนะครับวันนี้ก็จะมาแกะให้ดูกันว่าข้างในเนี่ยเราจะได้น้องคนไหนมานะครับเอาล่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงไปแกะกันเลยดีกว่า ตึ๊ดตึ๊ด เช่นเคยว่าให้ เป็นรูปซิปมาแบบนี้เราก็แกะตามรอยซิปนั่นเองนะครับ แป๊บ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นนี่คือสิ่งที่ ชอบมากๆสำหรับการแกะ LOL มาชั้นแรกเลยนะก็จะเป็นรูป รักบี้ กับรูปพัดลมเอ๊ะ เกี่ยวอะไรกันพัดลมและรักบี้จะเป็นนักกีฬาหรือเปล่านะ หรือว่าพัดลมที่แปลว่าแฟนใช่ปะ แฟนที่แปลว่าพัดลม ใช่แน่เลยอ่ะ เราก็เป็นคนชอบเดาเดาเก่ง เดาเก่งเดาไปเรื่อยนะ จะบอกว่า ชั้นนี้เป็นอะไรที่แน่นหนามากๆ นี่ก็จะเริ่มเห็นข้างในนิดนึงละชั้นข้างในนิดนึง ตึ๊บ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  เป็นการลอกคราบแบบลอกคราบทีละชั้น อุ๊ย เริ่มเห็น ลูกบอลข้างในแล้วนะครับเป็นสีเหลืองแบบนี้ อุ๊ย เช่นเคย ชั้นนี้ก็จะเป็นemotion ของ LOL ข้างในนั่นเองนะครับเป็นรูปหน้ายิ้มพ่นน้ำ ร้องไห้ร้องไห้รูปนี้น่าจะเป็น ฉี่นะเลยถ้าเดาน่าจะเป็นฉี่ก็คือจะเป็นฟังก์ชันของLOL นะครับที่เขาทำมาเป็นลูกเล่นให้สำหรับใครที่ อยากเอาไปเล่นไปแช่น้ำอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถ มีลูกเล่นให้ดูได้นะครับชั้นนี้ ก็จะเป็นรูปน้องผู้ชายอีกชั้นหนึ่งเอ๊ะหรือว่าจะเป็น น้องคนนี้หรือเปล่านะ เดี๋ยวลองดูเนาะ ชั้นนี้มาถึงละ อุ้ย นี่ ถ้าเดาไม่ผิดคิดว่า เป็นอะไรเอ่ย ขวดนมนั่นเอง <laughs> ขวดนมเป็นแบบสีรุ้งมาเลยนะครับสำหรับ LOL แกะกันต่ออุ้ยจะบอกว่าลูกบอลแบบ สีจี๊ดมากเลยเนาะ อีกชั้นหนึ่ง เป็นอะไรเอ่ยปิ๊งปิ๊งปิ๊ง ฮึบ อ๋อเป็นรองเท้า เป็นรองเท้าสีเหลืองแบบนี้เนาะ แสดงว่าน้องข้างในต้องเป็นหนุ่มที่แบบ fashionista เนาะ ชอบแต่งตัวสีแกะออกมาแล้วก็จะเป็นลูกบอลกลมๆสีเหลืองแบบนี้เนาะครั้งที่แล้วเนี่ยแกะพลาดไปชั้นหนึ่งเนาะครั้งนี้เราจะไม่พลาดละเพราะว่าเราแกะมาบ่อยแล้วเราก็จะเริ่มรู้ว่าเขามีชั้นไหนบ้าง ตึ๊บพอเปิดจากชั้นนี้ดู เป็นอะไรนะ อึ๊บ อุ้ย เนี่ย เป็นคนชอบรุนแรงก็จะมี เป็น เสื้อผ้านั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นกางเกงเอ๊ะ แล้วก็เป็นเสื้อแบบนี้ สีเรียกว่า แสบสันสะดุดตาทีเดียว มาถึงชั้นข้างในแล้วปั๊บ นี่ ก่อนอื่นก็เช่นเคยนะครับสำหรับใครที่ ซื้อ LOL มาเนี่ยเขาก็จะมีคู่มือ การเล่นมาให้เช่นเคยนะ สำหรับรุ่นนี้ก็คล้ายๆกับรุ่นที่เคย แกะให้ดูแล้วก็คือสามารถเอาไป แช่น้ำเย็นได้นะและขอแนะนำว่าต้องเป็นน้ำเย็นเท่านั้นนะเพราะว่าเขาเป็นรุ่นแข็งแล้วก็ตัวของ LOL เนี่ยสามารถเปลี่ยนสีได้แล้วก็ สามารถร้องไห้พ่นน้ำฉี่ได้ด้วยเนาะเรียกว่า ทำออกมาได้มีลูกเล่นทีเดียวแต่ว่าวันนี้เรา ยังไม่สามารถจุ่มน้ำให้ดูได้ สำหรับใบนี้ก็จะเป็น น้องที่อยู่ข้างในนั่นเองเนาะก็จะมาดูกันว่าเราจะได้ น้องคนไหนเอ๊ะเมื่อกี้เห็น เสื้อผ้าลางๆแล้ว คิดว่าเราน่าจะพอรู้แล้วแหละว่า เป็นน้องคนไหนเนาะเอาเดี๋ยวเรามาแกะกันอีกชั้นหนึ่งละกันอันนี้เป็นอะไร นะ แว่นตา เฟี้ยวมากเลยอ่ะคือแบบ ข้างหนึ่งก็จะเป็นเหมือนรูปสายฟ้าเนาะข้างหนึ่งก็จะเป็นรูปเหมือนแบบ ลายตารางนั่นเองอุ้ย ต้องเท่มากๆแน่เลยไปไหนละ ไปไหนแล้วอ๋ออยู่นี่ <laughs> มาถึงชั้นสุดท้ายแล้วแน่นอนว่าจะต้องเป็นตุ๊กตา LOL นั่นเองนะครับ แกะออกมาปึ้งนี่ก็จะเป็นน้องผู้ชายนะเป็นผมแบบ ต้องเรียกว่าผมแบบเท่มากเลยเนาะผมแบบ ข้างในก็จะข้างหลังก็จะเป็นแบบทรงผมไถเกรียนอย่างนี้เนาะแล้วก็ เป็นผมปัดไปข้างนึงเนี่ยต้องเรียกว่าแบบ น้องเนี่ยเท่มากเลยนะเป็นหนุ่มผิวเข้มเนาะเป็นผู้ชายผิวแบบผิวสีหน่อยๆ แล้วก็อุ๊ย โป๊เดี๋ยวปิดไว้ก่อน บอกให้รู้นะว่าเป็นน้องผู้ชายเอง เอาล่ะพอแกะมาครบทุกชั้นแล้วเดี๋ยวก็จะมาใส่เสื้อผ้าดีกว่าเนาะ เดี๋ยวให้น้องโป๊นานเดี๋ยวน้องจะเขิน ต้องบอกว่า เท่มากๆเลยนะสำหรับ LOL Boys รุ่นซีรีส์2รุ่นนี้นั่นเองนะ เดี๋ยวขอใส่เสื้อแป๊บหนึ่ง เสื้อทำออกมาเป็นแขนยาวนั่นเองนะเป็นเสื้อแขนยาว เป็นสีสีนะตรงนี้ข้างตรงกลางไม่แน่ใจว่าเป็นรูปอะไรนะเหมือนเป็นรูป คลื่นทะเล แล้วกางเกงก็จะเป็นกางเกงขาสั้นแบบนี้เนี่ยอันนี้คือจะเป็นข้างหลังเนาะเป็นกระเป๋า ข้างหลังแบบนี้แล้วข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้ ปึ๊บใส่เข้าไปเลยนี่ แอบจะบอกว่ามีความเป็นแบบเอวลอยหน่อยๆด้วยเนาะ เปรี้ยวมากเลยอ่ะ เป็นผู้ชายที่แบบ แต่งตัวจัดจ้าน มีความแบบเอวลอยเนาะ เอวลอยนิดนึงใช่ไหมนะ ใส่ชุดให้น้องถูกหรือเปล่าไม่รู้เนาะ หรือว่าอาจจะต้องแบบ ดึงนิดนึงด้วยความที่ ตัวชิ้นส่วนของเสื้อผ้าทำมาจากเป็นเหมือนยางซิลิโคนเนาะสามารถแบบ ดึงได้เลยอ่ะ น่าจะสุดแล้วแหละมีความเอว นึกถึง ใครไม่รู้ใครเกิดทันนะถ้าเป็นแบบรุ่นยุค 90 เนี่ยต้องเป็นแบบลิปออยนะลิปออยที่แบบ มีความเอวลอยหน่อยๆนั่นเองอ่ะ ต่อมาก็จะเป็นรองเท้า บอกว่ารองเท้าแบบ เห็นมาแต่ไกลเนาะเห็นเด่นมาแต่ไกลเลยนะสำหรับคอสตูม และแน่นอนว่า เขาให้แว่นตามาแบบนี้นะก็จะเป็นแว่นตา รูปสายฟ้า เพิ่งเห็น นี่จะบอกว่า <laughs> ตัว LL เป็นมีตุ้มหูตรงนี้ด้วยนะเป็นแบบสองหูมาด้วยอะเท่มากเลย ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยว ใส่แว่นก่อน จะบอกว่า LL ถ้าใครที่ ซื้อรุ่นหลังๆมาเนี่ยจะมีแว่นตารุ่นที่มีแว่นตามาให้เนี่ยเขาจะมีตัวล็อกแว่นด้านหลังนะครับ นี่จะมีตัวล็อกแว่นข้างหลังแบบนี้ก็คือสามารถเอาขาแว่นของน้องเนี่ยมาล็อกกับข้างหลังได้เลย นี่ <laughs> ใส่แว่นแล้วก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เฟี้ยวฟ้าวอ่ะขอตั้งชื่อให้ว่าน้องสายฟ้าแล้วกันเนาะ เป็นน้องสายฟ้านั่นเอง แล้วก็ขวดนมนะ ต้องบอกว่า โห นี่พอขวดนมก็ใส่มาก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็สามารถเอาไปเล่นได้ถ้าเกิดใครใส่น้ำมาเนี่ยก็สามารถเอามาบีบเข้าปากน้องอย่างนี้เนาะแล้วก็ บีบเนี่ยมันก็จะมีแบบน้ำพ่นได้ฉี่ได้อะไรอย่างนี้นะก็สามารถเอาไปเล่นได้นะครับแล้วก็เช่นเคยนะลูกบอลให้มาแบบนี้แน่นอนว่าไม่ได้ให้มาเปล่าๆแน่นอนเพราะว่าเขาสามารถเอามาทำเป็น นี่ เป็นที่ตั้งของ LL ก็ได้หรือว่าใครที่ อาจจะพกน้องไปข้างนอกน้องไปไหนมาไหนเอาไป ถ่ายรูปเล่นก็สามารถ ใส่น้อง กับลูกบอลอันนี้ได้นะครับแล้วก็เนี่ยเขาก็จะทำเป็นเหมือนเป็น ตัวล็อกเนาะตัวเกี่ยวตัวหิ้ว นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะเนี่ย ปิดให้สนิท ปึ๊บปึ๊บ มีความแบบ ไม่ลงล็อกนิดนึงเนาะต้องลองติดดูดีๆนะครับ ได้ไหมนะ <laughs> ลองดูแบบนี้ก่อนละกันเนาะ เนี่ย เพราะว่าฉันทำแล้วฉันก็ทำอะไรที่แบบหลุดคามือนี้ก็จะเป็นแบบที่ยุ่งแบบนี้แล้วก็เป็น น้อง LL แบบนี้นั่นเองนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า ได้น้องคนไหนนะเราได้คนนี้นั่นเองนะครับเป็นน้องผู้ชาย ชื่อในนี้เขาตั้งชื่อให้ว่าเป็น Beach Boy นั่นเองแต่ว่าเราจะตั้งชื่อว่าน้องสายฟ้าเนาะเพราะว่า น้องเขาเท่มากเลยอะต้องเรียกว่า <laughs> แฟชั่นล้ำสมัยมากๆนะครับสำหรับ LOL Boys น้องสายฟ้านั่นเองเอาล่ะวันนี้เราก็เป็นการreview LOL นะแต่ว่านี่จะบอกว่า เดี๋ยวให้ดูข้างหลังก่อนนี่ก็เป็น <laughs> คอลเลคชัน LOL ที่เคยเอามา review ให้ดูแล้วนะอันนี้ก็จะเป็น น้อง LOL Boy จากซีรีส์1เองนะอันนี้ก็จะเป็นซีรีส์2แล้วใครที่ อยากมีสะสมไว้ในคอลเลกชันก็สามารถไปหาซื้อได้นะครับที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปเลยนะครับราคา595 บาทก็สามารถเอามาแกะได้เนาะ ถือว่า เรียกว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสะสมนะครับสำหรับใครที่เป็นสาวกของ LOL แล้วก็อยาก ตามหาน้องที่เป็นน้องผู้ชายนะต้องเรียกว่า ทำให้ไม่ผิดหวังจริงๆเลยสำหรับ LOL รุ่นนี้นะสำหรับซีรีส์2ของ LOL Boys ก็สามารถไปหาซื้อกันได้แล้วนะครับวันนี้แล้วก็เกิดว่าใครที่ไปดูตามห้างเนี่ยอาจจะมีโปรโมชั่นด้วยนะช่วงนี้ก็อย่าลืมไปหาซื้อกันมาก็แล้วกันนะครับเอาล่ะวันนี้ก็เป็นการ review LOL Surprise LOL Boys Series 2นั่นเองครั้งหน้าเนี่ยจะมีอะไรมา review กันให้ดูอีกก็อย่าลืมติดตามนะครับสำหรับ Nomy's Review นั่นเองสำหรับวันนี้ก็ แต่งตัวจ้าแบบนี้ต้องเรียกว่าไปโชว์ต้องออกไปโชว์สาวๆแล้วแหละตอนนี้แบบว่า <laughs> คอสตูมพร้อมแล้วเอาล่ะวันนี้ก็ขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับครั้งหน้าจะมีอะไรอีกก็อย่าลืมมาเจอกันอีกสำหรับ Nomy's Review ครั้งนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย